กลับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ท่านใดที่ใช้กรอง วี สาม ที เค เอส Cyclone Air Filter นะครับ ท่านใดที่ใช้แล้วสภาพแบบนี้เคลมฟรีนะครับ ทุกกรณีนะครับ รับเป็น วี หนึ่ง ตัวทนบูทร้อยปอนด์นะครับผม <laughs> กูหัวเราะทั้งน้ำตา ครับล็อตใหม่ปรับปรุงแล้วนะครับ ผ้าแข็งกว่าเดิมนะครับ อ่าแล้วตัวกรองเปลี่ยนรูปทรงนะครับ เป็นบิดเกลียวนะครับ ให้ดูก็จะชัด คันนี้บูทเท่าไหร่วะเนี่ย สักห้าร้อยปอนด์ได้ไหมยุบขนาดนี้นะครับ ท่านใดกรอง ที เค เอส มีปัญหานะครับ รับเคลมฟรีเป็น วี หนึ่ง นะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับ เอฟ ซี นะครับ กรองหลักร้อยของเราจะไปตีตลาดหลักพันครับ ให้ดูนะครับว่าของเรามีคุณภาพแค่ไหน แบบนี้เคลมฟรีจ้ะ จุ๊บจุ๊บ